สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะมา แกงปลาดอลลี่ เราได้ปลาดอลลี่มาครับ แล้วก็มีพริกแกง นี่เราจะใส่นี่เลย มีพริกใบมะกรูด พริกไทยสด กระชาย มาดูกันครับท่านผู้ชม ไปดูกันครับ เดินดินกินเที่ยว น้ำมันใส่ไปเพื่อผัดพริกแกง ให้มันหอม ใส่ใส่ปลา อืมหอมพริกแกงครับท่านผู้ชม ตอนนี้มีคนจ้องมองอยู่ท่านผู้ชม ใส่น้ำครับ น้ำสะอาดนะ น้ำไป ใส่นี่ตามไปเลย ต้องฟังเสียง ชูรส
หัวหัวปลาอะไรไหมเนี่ย
ต้องปรุงรสครับท่านผู้ชม น้ำตาล น้ำปลา ต้องชิมดูก่อนนะท่านผู้ชมนะ อืม นี่ก็ปลาดอลลี่ใส่ไปเลยครับท่านผู้ชม ใส่ไปเลยปลาดอลลี่ เพิ่งคนนะ ปิดฝานิดหนึ่ง เปิดดูดิโอ้โห เนื้อเด้งดึงเด้งดึงเลยล่ะเห็นไหม ปลาดอลลี่ ได้ที่แล้ว ใส่ไปเลย กระชาย ใบมะกรูด พริกไทย สด พริก ชี้ฟ้า ใส่ไปโลด เลยท่านผู้ชมโอ้ยกิน ท่านผู้ชม ไง นี่ ปิดฝาอบสมุนไพรสักแป๊บ ฝา โอ้ยปิดแก๊สได้เลยเงี้ย ท่านผู้ชม กลิ่นหอมมาก อืมเป็นไง เป็นไงครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกัน มาครับท่านผู้ชมเรามาตักใส่ชามกันเลย นี่ อืมแกงป่าดอลลี่ท่านผู้ชม นี่ แยกนิดนึง โอเค เป็นไง เป็นไงครับท่านผู้ชม
ไข้
แกงป่าดอลลี่
ร้อยหกมันบอกว่าร้อยห้าสิบหกสิบ อืมแต่ที่มันวันนี้มันพูด อากาศมันร้อนด้วย
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ
มันไม่เหมือนกับไข้อะพี่ยังกินพารากันเลยโอเค บางทีอยู่ๆก็ตัวห้องมา